ข่าวด่วนครับพี่น้อง รถพ่อกานต์ชัยเกิดอุบัติเหตุนะครับ แถวๆเลยโชคชัยมาเยื้องมาทางหนองบุญมากจักหน่อยนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ไปแสดงอยู่ที่ตลาดเทิดไทยจังหวัดโคราชนะครับ หลังจากทำการแสดงเสร็จก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่ามื้อแลงนี้จะทำการแสดงอยู่ที่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ระหว่างทางที่เดินทางมาถึง มาเลยสี่แยกโชคชัยมาจักหน่อยนะครับ อาจจะไกลเติบหรือจักหน่อยก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ ตามข่าวที่เพิ่น ตามคลิปที่เพิ่นลงนั่นก็คือรถเกิดอุบัติเหตุหมายถึงว่านะครับ ช่วงที่ขับรถมาตามถนนอยู่ดีๆ รถวิ่งอยู่เลนขวา ก็คนที่ขับก็คือดาหวันนะครับ เป็นคนขับ พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็นั่งอยู่ที่เบาะหลังนะครับเนาะ นั่งอยู่กลางเพิ่นว่านะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่โชคดีก็คือบ่มีผู้ใดได้รับอันตรายได้รับบาดเจ็บนะครับ มีแต่รถที่เกิดอุบัติเหตุก็คือ กระจกด้านขวาแตกนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างด้านขวาฝั่งคนขับเนี่ยหักขาดออกไป หักออกไปนะครับเนาะ เหตุเกิดก็คือว่าดาหวันเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ขับรถมาถึงยังที่เกิดเหตุนะครับเนาะ มีรถหกล้อเพิ่นว่าขับเบียดกันมา ครับ เว้าง่ายๆก็คือขับแข่งกันมานั่นแหละ แล้วบาดนี้พอแต่มาถึงจุดเกิดเหตุ กะเบียดรถของพ่อกานต์ชัยที่ดาหวันขับอยู่นะครับ แล้วก็พอแต่เบียดปุ๊บ ดาหวันก็เลยหักหลบ พอแต่สิเบียดดาหวันก็เลยหักหลบ พอแต่หักหลบปุ๊บมาโดน มาชนเสาเพิ่นว่า มาชนเสาข้างทาง แล้วรถก็กระจกแตก ดาหวันบอกจังซี่นะครับเนาะ แล้วกระจกแตกแล้วก็ล้อหลัง ยางหลังนี่ก็แตกนะครับ แต่ว่าดีที่ควบคุมรถอยู่นะครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ซึ่งดาหวันเว้าให้ฟังว่าช่วงที่ขับมาเลนขวาอยู่ดีๆนะครับ มีรถหกล้อมาแข่งกันมา แล้วบาดนี้มาถึงจุดเกิดเหตุนั่นนะ มาถึงจุดเกิดเหตุนั่น ก็น่าจะไปขวางทางเขานั่นแหละ ก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่าปกติแล้วคนที่เพิ่นขับรถเส้นนี้นะ เพิ่นจะบอกว่าปกติแล้วรถน้อยจะแล่นอยู่เลนซ้าย เพราะว่ารถใหญ่เขาแล่นเลนขวา เขาแล่นเร็ว ช่วงเวลาน่าจะเป็นช่วงทำเวลาหรือหยังจักอย่างนี่แหละนะครับนะ ที่จริงน่ะรถใหญ่มันต้องวิ่งซ้ายใช่ไหม รถเล็กวิ่งขวา เพราะว่ารถหนักมันต้องแล่นซ้ายอยู่แล้ว แต่เขาบ่แล่นซ้าย เขามาแล่นขวาบาดนี้นะครับ ก็น่าจะเกิดการมันกันจักหน่อย มันกันจักหน่อยจังซี่นะ ก็เลยมาเบียดรถพ่อกานต์ชัยนะครับ ก็เฮ็ดให้ดาหวันหักหลบ แล้วก็ไปตำ ไปชนกับเสานะครับ ดีที่ว่าชนเสาแล้ว รถบ่พลิกคว่ำตกลงไปข้างทาง ซึ่งข้างทางนั้นเป็นคลองน้ำนะครับ ถ้าตกลงไปบ่อนหั้น พ่อกานต์ชัยว่า คงสิบ่ยั่งเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับ นี่ตรงนี้ก็เฮ็ดให้เห็นว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ก็ดีที่บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเนาะครับเนาะ อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ที่บ่าวชลได้ทำข่าวก็คือครั้งแรกเนี่ย เป็นอุบัติเหตุของนางเอก สาวอ๋อมแอม เพชรบ้านแพงนะครับที่ขับรถ คู่ใจกลับบ้านที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุระหว่างทางโดยการเฉี่ยวชนต้นไม้แล้วตกลงไป ในคลองน้ำข้างทางดีที่น้ำไม่เยอะแล้วก็ ดีที่หักหลบ ต้นไม้ทันก็อ๋อมแอมก็เจ็บบ่หลาย ในกรณีนั้นกรณีนี้ก็คือ โชคดีที่เอารถควบคุมรถอยู่รถบ่ตกลงไปในน้ำ นะครับถ้ามันตกลงไปในน้ำคือกรณีนางเอกอ๋อมแอมนี่ก็คือสิ อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันลึกนะครับแล้วก็ช่วงนั้นคนกำลังหลับอยู่ จนพ่อกานต์ชัยจนได้ ช่วงที่รถเกิดอุบัติเหตุนั้นพ่อกานต์ชัยจนฮ้องเสียงดังว่าเกิดหยังขึ้นละสูเกิดหยังขึ้นละสูจังซี่นะ จนคนในรถเนี่ย ตกอกตกใจตื่นกัน นะครับ ระหว่างทางจาก ตลาดเทิดไทยมายังจุดเกิดเหตุบ่าวชลก็คิดว่าบ่น่าจะห่างกันมากแล้วก็ คิดว่าดาวันบ่ได้น่ารับบ่ได้หลับในบ่ได้หลับในเพราะว่ามีคนสังเกตว่าดาวันหลับในหรือเปล่า ตรงนี้ดาวันมันก็ว่าบ่ได้หลับเด้อบ่ได้หลับในรถน่ะมันแข่งมันอันนี้กันมารถหกล้อ อันนี้กันมาถามว่าจำรถได้บ่ดาวันก็บอกว่าจำบ่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดเร็วมากแต่ก็มีนะครับมีกล้องหน้ารถอยู่บ่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวทางประกันหรือว่าทางนี้เขาสิไปเปิดกล้องมึงอยู่แล้วนะครับเนาะ ส่วนรถที่มาเบียด ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็หนีไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ บ่น่าเกิดขึ้นใน บนท้องถนนเราเนาะนะครับการที่จะอันนี้ก็บ่น่าสิเบียดสิแซงกันมาดอกถึงจะแม่น เจ้าสิฟ้าวปานใดเจ้าก็ต้องนึกถึงความปลอดภัยของเพื่อนร่วมถนนเพื่อนร่วมทาง ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้คนใช้รถใช้ถนน เอาไปคิดได้ครับเพราะว่าหยังเพราะว่าการถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วมันเสียเวลาเสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งเวลาบางคน สูญเสียมากกว่านั้นนะครับตรงนี้ก็ อยากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเล็งเห็นถึงความปลอดภัยไว้ก่อนความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งครับความ เสียเวลานิดหน่อย ให้แซงกันไปหมายถึงว่าให้ผ่านตรงนี้ไปก่อนหรือว่าให้มันจุดที่เหมาะๆเจาะๆก่อน ค่อยแซงกันก็ได้ตรงนี้ก็คือนะครับหลายๆหลายๆครั้ง ที่บ่าวชล ขับรถออกถนนใหญ่ ฮ้ายกว่าออกรบพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่า โอ้โห นะ ผู้ใดช้าแน่ก็บีบแตรไล่ ผู้ใดอันนี้แน่ก็คือสิอันนี้กันนั่นนะ <laughs> คือสิมีปัญหาไปก่อนจั่งซี้นะ ก็อยากให้ใจเย็นในการใช้รถใช้ถนนนะครับเนาะ ก็โชคดีในกรณีนี้แล้วก็กรณีของนางเอกอ๋อมแอ๋มที่บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บถึงขนาดต้องนอนโรงพยาบาล ก็ถือว่าโชคดีในตรงนี้นะครับ แต่ว่าคำว่าอุบัติเหตุนั่นนะครับ เมื่อมันเกิดแล้วมันมีการสูญเสีย หนึ่งละ สูญเสียเวลา สอง สูญเสียทรัพย์สิน สาม สูญเสียโอกาสในการทำงานทำการนะครับ ตัวนี้ก็พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็บอกว่าจากกัน 15 วันนะลูกเพิ่นนะ เพราะว่าต้องเอารถไปซ่อมเนาะครับเนาะ ประกันมันก็จะเอาไปซ่อมที่ศูนย์มิตซูที่โคราชนะครับเนาะ เพิ่นว่าทางไปขอนแก่นพุ้นละ ตรงนี้บ่าวชลก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเนาะ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ บ่ว่าสิเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอง หรือ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือทุกคนนะครับที่อยู่ขับรถขับลาบนถนนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยความแคล้วคลาดปลอดภัย ถึงที่หมายโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ บ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุหรอกครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุแล้ว ความสูญเสียมันเกิดขึ้น เสียเวลา เสียเงิน เสียทอง เสียโอกาสในการไปทำมาหากินนะครับ ต้องมาเฝ้ารถ ต้องมาเอารถไปซ่อมไปนั่นไปนี่นะครับ ทุกอย่างมันคือการสูญเสียนะครับ แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ก็มีกล้องหน้ารถอยู่เนาะ ทางประกันเพิ่นก็สิไปเบิ่งว่ารถคันใดมาเบียดมานี่นะครับ มันเกิดอุบัติเหตุย้อนอิหยังจั่งซี้ ก็ต้องไปเบิ่งกันนะ ต่อไปก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ